มาบูไฮแต่ละ
โอ้
อุ้ยโหมันบ่นอนด้วยตอน
อุ๊ย ลังอยู่นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่นุชครับ Good morning ครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะน้องอาจู
ผู้หญิง เป็นผู้หญิงตัวเล็ก
โอ้ยน้องขวัญ
ๆ ยกลังหนักขนาดนี้ได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นบอลเนี่ยเราต้องฮกมาเธอเดี๋ยวไปเฮา
แต่อยู่ทางไหน
อยู่ข้างหลังเลย
Good morning ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาถ่ายหน้าตามันสวยมันไม่มี
สวยคือเก่านั่นแหละ อ๋อ มานะแหม น้องหยก น้องหยกประภาดา
รู้ปากแล้ว
หนึ่งวันหนึ่งเพลง
สวัสดีค่ะ
พี่จะได้ฟังเพลงจากหนูไหม หนูร้องเพลงได้ไหม
พอได้อยู่ค่ะ
เอาจริงเหรอ
นิดหน่อย นิดเดียว
โอ้ยเสียงวันนี้ไม่ได้ สิเป็นหวัดใช่ไหม
บัตรลงคอค่ะ
โอเควันหลัง
นี่อมยาอยู่
พี่มีรายการหนึ่งวันหนึ่งเพลง
เหรอ
ใช่ พี่จะขอเพลงหนูหนึ่งเพลงกับน้อง
อุ๊ย โอเคได้
ไปหาตัวน้อง
แตงโม
เอา
เอาจริง ๆ แต่วันนี้วันนี้
มันคือโปรหันบัตรเนี่ยจะรู้เลย
วันนี้เป็นไอเป็นหวัดนะครับ
แม่นค่ะ
เอาไว้มื้อหน้าเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
ไม่ด่าพี่แดงเดี๋ยวไม่เจอตาลงขาบ่จะจะต้านรถเหรอสองคันแล้วดาบแดงเจวาอยู่ผม
เออ เอาคลิปนี้นี่รอแป๊บหนึ่ง
เว้ยแต่ยังมีว่าที่ท้ายกล่อง
ถ่ายคลิปก่อนเด้อจะคลิป
ว่าคือถุงขยะไหมนะเอาออกนะ
อยากเตือนมาดีดีหรอกสามหมื่นแล้วบ่
อิหยังสามหมื่นโอ้ไปเริ่มถอดขนตาอีกแล้วมื้อนี้
ไม่ต้องถามมันหรอก
มันจังไปกินข้าวหวานๆว่ะ
ชิมด้วย
มานาวาพี่อาจูอย่าเพิ่งถอดขนตานะ เออพี่อาจูอย่าเพิ่งลบหน้านะ หนูแต่งให้มันจะตี
มาพี่น้องเบิ่งเลยมาหน้าแต่งหน้าให้พี่จูวันนี้ไม่เหมือน
เป็นยังไงครับเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหมือนโลโก้ตรงไหน ไม่เหมือนโลโก้เพชรบ้านแพงตรงไหนโบกตาถำๆเหมือนกันนี่แมนเลย
มานาบอกว่าหนูหนูแต่งหน้าให้พี่อาจูตอน มันจะแจ้งละตีสี่ตีห้าแล้ว พี่จะลบไม่ได้นะ พี่ต้องลบเที่ยง
เป็นยัง มันเสียดายวะไรชั่วโมงวะ
เสียดาย น้องกลับแล้วตอนนั้น
ไว้ต้องมาเมียนเต้น
ป่ามดอยู่นู้นป่ามดอยู่รถเราขนของออกไปก่อนเหรอ
มานนท์กลับหรือยังครับ
น้องไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไปงาน
อาบน้ำ เอาไปออกไปเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ น้องไปแล้ว นึกว่าไปอาบน้ำไหม ไปงานเลยแม่นบ่
มันไปงานเอง
อ๋อ
ไปกับไก่
อ๋อ
อ๋อ
น้องได้เปล่า
โอเค ไปเรา
เพราะท่านถ้าน้องไปรุ่นท่านตัวน้องจิบ่ได้มันแต่เสร็จ
ป่าอยู่ไสวะเรามีรายการเรา
แม้พี่พี่มีนเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ๆ แบบต้องมาแบกของอะไรหนัก
ใช่พี่มีนต้องแบกอะไรได้เหรอ
อุ้ยส่งเมื่อคืน พี่น้องใส่สองคนก็สิซอยเขาบ่นี่
เอา ถ้าสมมุติว่าบ่มีกล้อง
ๆอาจอ
ว่าแล้วว่ามันจะม่อมเรากูก็จะม่อมเรา
ไปหาน้องหยกเอ้าไปหาน้องอั่นปายก่อนนะปายมันว่า เราจอดรถอยู่ข้างกันนะพี่อาจูว่าซั่นน้องปาย
ก็แม่น
ไสล่ะ คือว่าหยังบ่มีจักคันอืม เข้าไปแล้ว
พี่บอกเขาออกมาโหลดพี่ยางออกไปเลยนะ
ก็สิย่างเข้าไปคือเก่า
ยางไปถ่า
บรรยากาศครับ
คือมันสีเด่นกว่าหมู่
ก็บ่เห็นบ่สีส้มสีชมพูอิหยังนั่น
แม่นสีส้มสีสีเหลือง
น้องปายก็กลับแล้ว เราช้าบ่วะ เราเป่าชุดช้าบ่นี่
ช้าบ่มีผู้ใดมาสนใจเป่าสุดที่เฮา
โอ้ ก็คือลงเต้นถอดชุดใส่ลังแล้วก็คือกลับเลย
แม่นเขาเจ้าท่อท่อพัดลมบ่แล้วแล้ว
อืม เราช้านำเป่าชุด
เฮาเป่าสุดสุดบ่แห้งเฮาบ่เก็บเนาะ
แม่นครับ ชุดบ่แห้งนี่บ่เก็บลงลังเลย
ถ้าปานนั้นก็เหม็นเนาะ
ก็เลยช้ากว่าหมู่ก็เลยบ่ทันไผ
อาจสิบ่เป่าสุดก็อาจสิฟ้าวห่วงถ่ายคลิปก็เดี๋ยวโตนสุด
นั่นแหล้ว มันเหม็นแหม มันอับแหม
มันเหม็นอยู่แล้วแห้งแล้วยัง
ซัก ซักชุดเพชรเท่าใดเกาะชุดหนึ่ง สองร้อย
สองร้อยพู้น
โอ้
นี่เขาไม่ได้เอาเยอะขนาดนั้นหรอกแต่เราให้มัน
เออ แม่น ก็ต่างให้มันนำนั่นแหละ มันก็ซักให้หลายอย่างอยู่
ไม่มีอะไรแล้วปะ
ไป โอเค แต่ว่าน้องก็บอกอยู่เมื่อคืนว่า อั่น ตอนเช้าน่ะหนูจะรีบนิดนึงเพราะว่าหนูจะไปงานเลย ไปกับครูไก่อืม
น้ำหามานาบ่พอไหมพี่มิน
อยากอยู่หลายมาทายฉันคลิปเดียวนี่ฉันสิ
อีหลีบ่
ทางให้
ฟังเลยใช่ไหมถ้าถ่ายที่มีคลิปเดียว
นี่
เดี๋ยวเจอกันมาทำประวัติได้เลยถ้าอยากได้เห็นพุละคลิป
ได้ โอ
โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวคลิปคลิปหนะที่โอกาสที่เป็นคลิปอ่านประวัติ
โอ้ย
คลิปมันสอบประวัตินะคลิปมันเป็นสัมภาษณ์พี่มินเขา
คือว่าเป็นตาย้านแท้ ย่างไปหาพี่เปา นี่ย่างอีกไหมพี่เปานั่งทำอะไรอยู่
สองนาทีสี่สี่ไม่เห็นผมบอก
เราตั้งใจทายเด้อแต่ว่าน้องน้องไปก่อน
เรือภาพมาเห็นตรงหน้าครับ
เอาอย่าฟ้าวพี่เปามื้อนี้มานาแต่งหน้าให้
เอามาคือเก่าคือมานะแท้
ก็มาแต่งให้
ยังว่าผู้ใดแต่งให้ผู้นั้นก็คือผู้นั้นล่ะ
เรียกว่ากับพี่ยังไง
คือมานะเพราะว่ามานะแต่งหน้าให้ก็เลยคือมานะ
ผู้ใดครับ
อาจูเด้
โอ้ย ตัดหัวพี่เปาเลยเมื่อกี้
ผมว่าอันเทียบจูคือโลโก้ ไปติดตาสองสันให้กันทั้งคือครับ
ตามันปรือๆ
ยังโลโก้ติดตาให้กันตินั่น
บ่อันมานาเอาสติกเกอร์ติดตาให้พี่จูเป็นสองสันนะนะ
มันจั่งหวาน
มันก็เลยเป็นฟีลแบบโลโก้เพชรบ้านแพง
หวานยอดวิวขึ้นดีบ่
ดี ครับ
ถ้าไอ้มอดขึ้นดีบ่
บ่ <laughs> เดี๋ยวมันสิขึ้นย้อนหลังอยู่
ใส่พี่น้องฟ้อนนั่นคือยังอันโลโก้ไม่ลงตำตำบ่แม่น
บ่ แต่บักโลโก้ไปใส่สูบ่เห็นมันหลายมื้อ
นั่นแม่นเลยนะ กลับกลับแล้วครับไปแล้วประมาณเพื่อนท่านเพื่อนไปแล้ว
ถ้าบักเต้ยอยู่
เอ้ามื้อนี้ผู้ใดสินั่งไปนำครับ
ไอ้เต้ยกับไอ้นั่นไปอันนั้น
ทางออกฉุกเฉินแล้วก็ออกยังไงนี่พี่เปา
ทุบ
จะออก
บ่
เดี๋ยวเขามีค้อนอยู่เนี่ยทุบออก
สรุปแล้วก็คือทุบกระจกกันละ
ก็เลยพังซ้ำ เจอกันครับ
มันต้องออกทางนี้หรือเปล่า
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
ได้คัรับ
บ
อาจูใส่เด้อเกงในน่ะจะไปเลยไปเลย
ไม่เห็นแล้วบัดนี้หัวคือ.